ไปคนสวยจะขึ้นเต้ยลา ขึ้นไปเลยลูก มันขึ้นหันนะพ่อบอย
ไม่ไง ไม่ไง
บ๊ายบาย
แก่แล้วมึงจะก็เป็นหนึ่งคอยลูกไอ้ผัวกินตี
บ๊ายบาย
ฮะ
ไปเร็วไปเต้ยลาเร็ว
ไปเอากาแฟ
ไปขึ้นไป
หนึ่งเขาให้กินมากันว่า
เต้ยลาแล้ว ไปพี่น้องไปอุ้ยคนหน่อยคือเก่งเลยวะ
พี่น้องผมก็สวัสดีครับลูกหลาน
เป็นนักอีพอสิ
ขอบคุณหลายๆครับ ขอบคุณแรงเชียร์แรงใจพี่น้องสนับสนุนมาให้กำลังใจตั้งแต่ต้นจนจบรายการขอบคุณเป็นอย่างสูงสำหรับคณะเจ้าภาพผู้ที่เมตตาและให้โอกาสได้มาสมโภชในงานอุปสมบทเพื่ออุทิศส่วนกุศลในค่ำคืนนี้ครับขอบคุณท่านเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยเจ้าหน้าที่ผู้พิทักษ์ฤดูกาลครับวันที่ 26 มิถุนายนที่จะถึงนี้นะครับอยู่บ้านพักหมอลำแดงลอยจังหวัดมหาสารคามนะครับแล้วก็ผู้ใดอยากไปสมัครเป็นหมอลองหมอลำก็อย่าลืมเตรียมตัวนะครับไปสมัครในเดือนสิงหาคมทั้งเพจเงิน10
ออกไปหาอีพอแล้ว
ล้านในกระเป๋าเมดมีเมดสินขอให้ถูกหวยทุกงวดทุกงวดจ้า สาธุ เริ่มจากผมแล้วกันครับสุดแท้แต่ดวงครับ